สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำการใช้งานให้ตัว Google Home Mini พูดว่าเวลาคนในครอบครัวเรามาแล้ว หรือออกจากบ้านแล้วนะครับ หลักๆเราก็ต้องมี Google Home Mini ผมลืมบอกว่าอันนี้ต้องมี Home Assistant ด้วยนะครับในการทำต่อไปก็ต้องมีไอตัว Add-on ตัวชื่อว่า Node-RED นะครับ ก็คือต้องลงไป เพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้ในการเป็นเงื่อนไขว่า ตอนนี้ครอบครัวเข้ามาในเขตบ้านแล้ว หรือออกจากเขตบ้านแล้วนะครับ ทำให้มันพูดว่าเข้ามาบ้านแล้วหรือออกจากบ้านแล้วนะครับ ขั้นแรกคือลงตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่อ๋อแล้วก็อย่าลืมว่าต้องมีตัว tracking ใส่สำหรับโทรศัพท์ของครอบครัวนะครับ อาจจะเป็นแอปของตัว Home Assistant อะไรก็ได้ หรือว่า จะเป็นตัวไอ้นี่ครับ เป็นตัวไอ้ Light 360ที่เป็นแอปอยู่ในมือถือนี่ตัวนี้นะครับ ขั้นแรกก็คือ ลงไอ้ตัวพวกติดตามอุปกรณ์อื่นๆนะครับลงเรียบร้อยแล้วแล้วต่อไปก็ไปที่ลง Node-RED ด้วย แล้วก็ไปที่ Node-RED นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องใช้แรกก็คือตัวเป็นตัวเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปที่ว่างๆนะครับ เราจะใช้เป็น Event นะครับ Event Stack หน้าลงมาต่อไปก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับสมมติว่าถ้าเราจะใช้เป็นตัวถ้าจะเป็นตัว tag เลยก็คือจะเป็น device แล้วก็ตามด้วย Light 360หรือว่าจะเป็นตัว ผมสร้างเป็น user ผมก็เลยต้องใช้ไอ้ person นะครับ สมมติเอาเป็นผมแล้วกัน แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ให้มันเป็น home นะครับ ก็จะมีตัวที่เป็น true กับเป็น false มานะครับ แล้วก็ call service เอามาทั้งสองอันนะครับปั๊บเราจะเริ่มต้นจากตัวข้างบนก่อนครับ ตัวข้างบนจะเป็นบอกว่ามาถึงบ้านแล้วนะครับ คือพยายามกลับไปก่อนว่าถึงบ้านแล้ว โดเมนก็จะเป็นตัว CTS นะครับ ก็ Service ชื่อว่า Google Translate เอ้ย Google slash Translate slash c นะครับ Entity ก็จะเป็นตัว Media Player เลือกเป็นตัวที่เป็นตัว Google Home Mini ของเราครับ หรือ Google หรือเป็นพวก Google Nest Mini นะครับ ก็คือจะเป็นตัว อันนี้จะเป็นของผมก็คือจะเป็นมินิกลางบ้านนะครับ Data ตรงนี้ ให้ทำการจุด 3 จุดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับนึกก่อน Slash ในตรงนี้ด้วย โอเค แล้วก็ถ้าเราจะบอกว่าให้มันมาถึงบ้านแล้วก็คือบอกว่า เขาก็จะใส่ชื่อผมว่าพงศกร ได้กลับ มาบ้านแล้ว นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวว่าออกจากบ้านแล้ว ซึ่ง เราลบออกก็ได้ แล้วเราก็ก๊อปมานี้มา จะได้ไม่เสียเวลานะครับ วาง แล้วนี่ก็เขียนว่า อันนี้คือเนียมนี่คือตั้งไว้ให้เวลามาแก้วันหลังจะได้ไม่ลืมครับ ออกจากบ้านแล้ว จะแก้ตรงนี้ พงศกร ได้ ออก จาก บ้านแล้ว นะครับ ต่อไปนะคราวนี้เป็น to ที่เราตั้งไว้คือเป็น to ก็คือ ถึงบ้านแล้วนะครับ เป็น to ก็คือถึงบ้านแล้ว แล้วก็จะลากไอ้ตรงนี้ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ จะลากตรงนี้ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวเริ่มกด deploy ด้วยนะครับ โอเคครับ เมื่อกดเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวขึ้นว่า ตอนแรกจะ disconnect ก่อนแล้วก็จะขึ้นว่า running ครับ นะครับ ก็จะมานะครับ ต่อไปเราก็จะไปดู รายงานงานจริงๆ แล้วก็ในส่วนของ การใช้งานครับ ผมก็จะลองปั่นจักรยานออกไปข้างนอกบ้านนะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่บนตู้ นี่ คือเป็นตัวโฮมนี้ พอผมออกจากบ้านหรือเข้ามาบ้านแล้วจะพูดเดี๋ยวผมจะลองดูครับ
พงศกรได้ออกจากบ้านแล้ว
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการ ทำให้ Home Assistant สามารถสั่งให้ Google Home Mini พูดว่าคนในครอบครัวของเรา กลับมาบ้านแล้วหรือออกจากบ้านแล้วนะครับ ถ้ามีสงสัยในส่วนไหนก็สามารถ แสดงความคิดเห็นมาเดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ
ไปไส พงศกรออกจากบ้านไปไส